จะเกิดอะไรขึ้นหากพวกเรากลายเป็นมนุษย์ไฟฟ้า แต่เดี๋ยวก่อนนะครับนักเรียน ก่อนที่จะจินตนาการไปไกลกว่านี้ คุณครูมีคำถามมาถามนักเรียนครับ ในช่วงหน้าหนาว นักเรียนเคยเจอกับเหตุการณ์เหล่านี้บ้างไหมครับ เหตุการณ์แรก รู้สึกเหมือนถูกไฟช็อตเวลาจับลูกบิดประตู เหตุการณ์ที่ 2 เสื้อผ้าถูกดูดติดตัวของเรา เหตุการณ์ที่ 3 ใช้มือลูบขนแมวนะครับ หลายๆครั้ง หลังจากนั้นสังเกตเห็นว่ามีขนแมวติดมากับมือของนักเรียน และเหตุการณ์สุดท้าย นักเรียนโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ หวีผมหลายครั้ง แล้วหลังจากนั้นสังเกตเห็นว่าผมฟูนะครับ แล้วก็ติดขึ้นมากับหวี เป็นไงบ้างล่ะครับ เหตุการณ์เหล่านี้คุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนน่าจะเคยเจอกันนะครับ ทีนี้นักเรียนสงสัยกันใช่ไหมล่ะครับ ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ซึ่งตัวการที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ นั่นก็คือแรงไฟฟ้านั่นเอง โดยแรงไฟฟ้าคือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้าด้วยกัน โดยประจุไฟฟ้านั้นจะประกอบไปด้วยประจุบวกและประจุลบ โดยแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจะมีทั้งแรงดึงดูดและแรงผลัก แรงไฟฟ้าสามารถเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ การนำวัตถุมาขัดถูกันจะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าขึ้นบริเวณที่มีการขัดถูของวัตถุ เรียกแรงไฟฟ้านี้ว่าไฟฟ้าสถิต แรงไฟฟ้าไม่สามารถเกิดขึ้นได้กับวัตถุทุกชนิด ตัวอย่าง เช่น วัสดุที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้ ได้แก่ พลาสติก ยาง และแก้ว และวัสดุที่เกิดแรงไฟฟ้าได้ค่อนข้างยาก หรืออาจไม่เกิดเลย ได้แก่ โลหะ ไม้ และในวันนี้นะครับ คุณครูก็มีการทดลองง่ายๆ มาให้นักเรียนลองทำกัน เพื่อสร้างไฟฟ้าสถิตเองที่บ้านครับ ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องเตรียมอุปกรณ์การทดลองดังนี้นะครับ 1. ผ้าแห้ง 1 ผืน 2. ผ้าชุบน้ำบิดให้หมาด 1 ผืน 3. ลูกโป่ง หรือถ้านักเรียนบางคนไม่มีลูกโป่ง นักเรียนสามารถใช้ไม้บรรทัดพลาสติกได้นะครับ และสุดท้ายเศษกระดาษโดยตัดให้มีขนาดชิ้นเล็กๆนะครับ สำหรับการทดลองสร้างไฟฟ้าสถิตในขั้นตอนแรกให้นักเรียนเป่าลูกโป่งให้มีขนาดพอเหมาะ จากนั้นลองนำลูกโป่งเข้าใกล้เศษกระดาษ สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ขั้นตอนที่ 2 นำผ้าแห้งมาขัดถูกับบริเวณลูกโป่งหลายๆ ครั้ง จากนั้นนำลูกโป่งเข้าใกล้เศษกระดาษ และสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และขั้นตอนที่ 3 ให้นักเรียนนำผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆมาถูกับบริเวณลูกโป่งหลายๆ ครั้ง จากนั้นนำลูกโป่งเข้าใกล้เศษกระดาษ และสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และจากการทดลองนะครับ เมื่อเรานำวัตถุ 2 ชนิดมาขัดถูกัน ในที่นี้ก็คือลูกโป่งและผ้า จะทำให้ประจุไฟฟ้าเกิดการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน วัตถุจึงไม่เป็นกลางทางไฟฟ้า และหากเรานำวัตถุที่ไม่เป็นกลางทางไฟฟ้า มาเข้าใกล้วัตถุที่มีน้ำหนักเบา จะเกิดการเหนี่ยวนำทางไฟฟ้าเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นลูกโป่งที่ถูกขัดถูด้วยผ้า จึงสามารถดึงดูดวัตถุที่มีน้ำหนักเบาได้ แต่เอ๊ะ นักเรียนสงสัยไหมครับ ทำไมจึงมีเพียงแค่ลูกโป่งที่ถูกขัดถูด้วยผ้าแห้งเท่านั้น ที่สามารถดึงดูดให้กระดาษลอยขึ้นมาติดอยู่บนลูกโป่งได้ ทั้งนี้เนื่องจากการเกิดแรงไฟฟ้าหรือไฟฟ้าสถิตมีปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิด ได้แก่ 1. ความชื้นของวัตถุ วัตถุที่มีความชื้นสูงจะเกิดแรงไฟฟ้าได้ค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นผ้าที่ชุบน้ำหมาดๆจึงไม่สามารถเหนี่ยวนำให้ลูกโป่งเกิดไฟฟ้าได้ 2. ประเภทของวัสดุ วัสดุที่เกิดแรงไฟฟ้าได้ง่าย ได้แก่ พลาสติก แก้ว ยาง และ 3. ระยะเวลาที่ใช้ในการขัดถูวัตถุ หากเราใช้เวลาในการขัดถูน้อยเกินไป ก็ไม่อาจทำให้เกิดแรงไฟฟ้าที่สามารถดึงดูดกระดาษให้ลอยขึ้นมาติดลูกโป่งได้เพียงพอครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน ยอดมนุษย์ไฟฟ้าอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเลยใช่ไหมล่ะครับ นักเรียนก็สามารถสร้างแรงไฟฟ้าได้เองง่ายๆที่บ้านเลยนะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ